ไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆลูกไม่มีขอบเขตล้างไปเรื่อยๆอย่ามัวแต่ชนกับความคิดตัวเองอย่ามัวแต่ชนกับวิบาก มโนนะ อย่ามัวแต่ชนกับความรู้สึกในตัวมันเองอย่ามัวแต่ชน กับตัวเอง ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆลูกก็จะว่างล้างไปเรื่อยๆเอง อย่ามัวแต่ชนกับตัวเองอย่ามัวแต่ชนกับสรรพสิ่ง คลายช่วยหลุดช่วยน่ะมันอย่างไรเล่าว่างล้างช่วยนั่นน่ะ ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเรื่อยๆลูกไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆไม่มีขอบเขตกันเรื่อยๆมันจะได้ล้างไอ้กามนุสัยลูก กามนุสัยแห่งตัวเห็นกามนุสัยแห่งตัวรู้ อะไรในรู้อะไรในเห็น นั่นแหละโยนีโยนิแดนเกิดละ เกิดวัฏฏะขึ้นละ ใหม่นี้ก็คือไม่มีขอบเขตเลยลูกไม่มีขอบเขต มันไม่มีความหมายว่าไม่หรือไม่ไม่หรอกไม่นี่ก็คือไม่มีขอบเขตเลย มันไม่ได้มีความหมายว่าไม่หรือไม่ไม่หรอกไม่ก็คือไม่มีขอบเขตเลยลูก มันจะล้างไอ้แค่นี้แค่นั้นของลูกไปเองแค่กายแค่จิตแค่รูปแค่นาม แค่ดูแค่รู้แค่เห็นแค่อินทรีย์แค่เจตนะแค่ตัวเองแค่สรรพสิ่งอะไรน่ะ มันก็ยังแค่อยู่คือแค่วนเวียน แค่ทิพย์แค่หยาบอะไรมันแค่วนเวียน มันจะได้ล้างไอ้แค่นี้แค่นั้นไปลูกไม่มีขอบเขตมันเหมือนกันไป มันมีที่สุดไม่มีประมาณมันเหมือนกันไป มันจะได้ล้างทั้งในล้างทั้งนอกเรียกว่าว่างล้าง นั่นแหละไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองนั่นแหละมันจะได้ล้างไอ้แค่ทิฏฐิแค่รู้แค่เห็นไปแค่ญาณทัศนะไปมันจะได้ล้างไป ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองลูก มันจะล้างมันจะได้ล้างที่มันจมปักในทิฏฐิจมปักในเห็นในรู้จมปักในสภาวะลักษณะ อะไรแล้วอุปทานอย่างลากลงลึกสู่ความเป็นสภาวะลักษณะทั้งหลายเนี่ย ที่มันอุปทานซ้อนโมหะซ้อนทั้งหมดนั่นน่ะ ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองมันจะได้คลาย ช่วยหลุดช่วยทั้งในทั้งนอกพร้อมกันไปลูก นั่นแหละสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งแล้วสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้องละสิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งละ จะได้ไม่หนักซ้อนกายซ้อนจิตลูกจะได้ไม่หนักซ้อนรูปซ้อนนาม สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งลูก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ต้องหรือไม่ต้องมันจะได้ไม่หนักซ้อนรู้ไม่หนักซ้อนเห็น จึงจ้องต้องตั้งที่ไรก็รู้เห็นเป็นแพะรับกรรมทุกที โดนหนักซ้อนโดนหนักซ้อนโดนหนักซ้อนอยู่ตลอด สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งหรอก มันเต็มที่หน่อย เนื้อหาของการสละทั้งนั้นแหละ สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้อง เมื่อเนื้อหาของการสละโมหะสละตัณหาสละอุปทานทั้งนั้น สิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งดีๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้องอ่ะ มันดีๆสังสวัสดิ์จะได้ไม่เป็นแพะรับกรรม โดนหนักซ้อนตลอด สรรพสิ่งมันจะได้ไม่เป็นแพะรับกรรม รูปนามกายใจจะได้ไม่เป็นแพะรับกรรมโดนหนักซ้อน ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองลูกดีๆเต็มที่ดีๆ สภาวะลักษณะธาตุขันธ์ธรรมทั้งหลายจะได้ไม่ถูกผูกมัดรัดลึง มันจะได้ไม่ถูกผูกมัดอะไร ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองดีๆ เต็มที่เรื่อยๆ มันจะล้างเยื่อล้างใยไปเองหมดเยื่อหมดใยไปเอง นั่นแหละมันจะไม่ก่อเกิดการผูกมัดรัดลึงในความรู้สึกนึกคิดจิตอารมณ์ในทิฏฐิในญาณทัศนะ มันจะไม่โดนมัด ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเองลูก ดีๆหมดเยื่อหมดใยไปเอง รู้ไม่โดนผูกมัด เห็นก็ไม่โดนผูกมัด เห็นจะไม่เป็นธาตุของอะไรรู้ก็จะไม่เป็นธาตุของอะไรธาตุทุกธาตุก็คือ ปราศจากเงื่อนไขกันในธาตุอยู่เองแล้วทั้งหมดทั้งมวล เต็มที่หน่อยสิ่งที่ไม่เกี่ยวก็ตั้งนะไม่เกี่ยวก็ตั้งไม่ตั้งหรอก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวก็ต้องไม่ต้อง อย่ามัวแต่ กดทับอะไรอยู่ อย่ามัวแต่ไปกดดันอะไรอยู่ลูก อย่าไปซ้ำเติมสังสารวัฏนะไปตั้งซ้อนมากเกินไปต้องซ้อนมากเกินไป สังสารวัฏเป็นแพรับกรรมมึง เพราะว่าตัวต้องตัวตั้งของพวกมึงนี่แหละสังสารวัฏต้องได้เป็นแพรับกรรม